และหากยังจำกันได้นะครับถึงบทเรียนระหว่างปี 2549 ถึง 2553 ว่าการเลือกตั้งสามารถแก้ไขปัญหา และเป็นหนทางไม่ให้นำไปสู่การสูญเสียชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน ทุกๆฝ่ายเอาไว้ได้นะครับทำให้เห็นแล้วว่าการเลือกตั้งก็คือทางออก และการแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศ ติดตามจากคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์สถานีคิดเลขที่ 12 เรื่องรีบเลือกตั้งเถอะ สุเทพเทือกสุบรรณและกปปส.แทบจะไม่เหลือโอกาสได้รับชัยชนะทางการเมือง แถลงการอันกำกวมที่ณัฐวุฒิใสยเกื้อแซวว่าเป็นการสรุปแบบไม่สรุปของสวบางส่วนนำโดยสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ก็มีท่าทีคล้ายๆกับอีกหลายองค์กรก่อนหน้านี้ คือเสมือนเป็นการยอมรับไกลๆว่าการสรรหานายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง โดยต้องตีความรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะด้วยหลักนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์แบบมั่วๆข้างๆคูๆนั้น มันทำไม่ได้ ล่าสุดที่สุเทพประกาศจะเผด็จศึกเด็ดขาดขั้นสุดท้ายให้ได้ในวันที่ 26 พฤษภาคม มิฉะนั้นจะยอมจำนนมอบตัวในวันที่ 27 พฤษภาคม ก็น่าสนใจว่ากลยุทธ์โฆษณาถึงการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายครั้งแล้วครั้งเล่าจะยังเรียกแขกได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อแนวโน้มในระยะหลังๆปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆว่ามีคนเข้ามาร่วมลงแขกกับกปปส.น้อยลงทุกที ทั้งเพราะเป้าหมายของการเคลื่อนไหวที่สเปะสปะ ทั้งเพราะวิธีการบางส่วนของบรรดากาศที่เที่ยวไปเกะกะระลานวิถีชีวิตประจำวันของสามัญชนคนอื่นๆ จึงน่าตั้งคำถามว่า โดยตัวของสุเทพและกปปส.เองยังจะเหลือไม้เด็ดอะไรอีก เพื่อนำไปสู่การมีนายกนอกรัฐธรรมนูญและการปฏิรูปประเทศโดยกลุ่มคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในสนามการเลือกตั้งระดับชาติ การใช้มาตรการกดดันใดๆผ่านเครือข่ายรัฐวิสาหกิจของกปปส.ในสัปดาห์นี้จะเป็นการดึงคนหรือผลักคนมากกว่ากัน นอกจากออกแถลงการอันแข็งกร้าวกองทัพจะกล้าทำอะไรจริงๆอย่างเปิดหน้ามากน้อยแค่ไหน เมื่อบทเรียนสำคัญระหว่างปี 2549 ถึง 2553 ยังเพิ่งผ่านมาไม่นาน และเผลอๆยังสอบซ่อมไม่ผ่านมาจนถึงบัดนี้ ยังไม่ต้องนับกรณีศึกษาเปรียบเทียบอื่นๆ เช่น สถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ทำให้เห็นว่าการใช้กำลังและวิธีการแบบทหารเข้าไปแก้ไขปัญหาทางการเมืองนั้น ส่งผลอะไรกลับคืนมา ด้วยเหตุนี้ ในเมื่อการเล่นนอกกติกาประชาธิปไตยจากทุกๆวิถีทาง ดูเหมือนจะนำประเทศไปสู่จุดหมายคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นทางตันหรือหุบเหว ก็น่าตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่กลับมาแก้ปัญหาทางการเมืองระดับประเทศระลอกล่าสุดนี้ด้วยการเลือกตั้ง ถ้าความขัดแย้งทางการเมืองเที่ยวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การทะเลาะเบาะแว้งและการต้องประนีประนอมกัน เมื่อถึงคราวที่จวนจะฉิบหายของชนชั้นนำต่างก๊ก หากยังมีชะตากรรมของประชาชนคนเล็กคนน้อย ถูกดึงเข้ามาเป็นเดิมพันข้องเกี่ยวด้วย ทำไมเราจึงไม่ยอมให้ประชาชนเหล่านั้นเข้ามามีส่วนร่วมออกความเห็นในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ผ่านการคืนสิทธิ์เลือกตั้งให้แก่พวกเขา รีบเลือกตั้งเถอะ อย่างน้อยถ้าจำกันได้ หลังเหตุการณ์นองเลือดปี 2553 การเลือกตั้งเมื่อปี 2554 ก็สามารถระงับการชุมนุมใหญ่ต่อต้านรัฐบาล อันจะนำไปสู่การสูญเสียและทรัพย์สินของประชาชนทุกๆฝ่าย เอาไว้ได้ชั่วคราวราวปีกว่าๆ รีบเลือกตั้งเถอะ อย่างน้อยเราจะได้กลับมามีสภาผู้แทนราษฎร มีประธานรัฐสภา มีนายกรัฐมนตรี รวมถึงมีประธานวุฒิสภา ผ่านกระบวนการที่ถูกต้องตามกติกา นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเหล่านี้ไม่ใช่หรือ ที่เราสามารถชื่นชมได้ จิกด่าได้ ออกมาสนับสนุนได้ และออกมาประท้วงขับไล่ได้ รีบเลือกตั้งเถอะ สุดท้ายเราจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันว่า ใครกันที่ควรจะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการในประเด็นสำคัญต่างๆของบ้านเมือง และบุคคลผู้นั้นมีอำนาจจะลงนามได้จริงหรือไม่